โครงการ Zero Burn Zero Waste มาจากความตั้งใจจริงๆของเรานะครับ ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนยกระดับเกษตรกร สู่มาตรฐานการเพาะปลูกอย่างยั่งยืน ธุรกิจฟาร์มโปรและสมาชิกเกษตรกรหวังให้การทำเกษตรจากนี้ไปต้องเป็นการร่วมขับเคลื่อนจนทำให้ธุรกิจฟาร์มโปรเป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือที่เรียกว่า Carbon Neutral Organization ภายในปี 2030
วันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก ๆ ที่เรามาฝึกอบรมให้เกษตรกรชาวเมียนมานะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับการเพาะปลูกของเกษตรกรที่เขตประเทศเมียนมา สิ่งที่เรามาพัฒนาก็คือการทำเรื่องเกษตรยั่งยืน ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมรูปแบบการส่งเสริมของเราที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีการพัฒนาตนเอง พัฒนารูปแบบการเพาะปลูก นอกจากมองเรื่องผลผลิตที่จะมีมากขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเพาะปลูกที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมดูแลคุณภาพชีวิตของคนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกระบวนการเพาะปลูกนี้ที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยนะครับ ก็เราพัฒนาเป้าหมายสำคัญ ด้านความยั่งยืนที่จะทำให้สำเร็จในปี 2030 ซึ่งเป้าหมายเนี่ยเป็นเป้าหมายที่มีความท้าทาย แล้วเราก็ต้องการการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน ธุรกิจฟาร์มโปรเรานะครับในภาคเกษตรก็เป็นธุรกิจที่สำคัญครับที่จะทำให้มีโอกาสในการกักเก็บคาร์บอนได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดนาข้าว หรือแม้แต่พื้นที่ไม้ใหญ่อย่างยาง ก็มีศักยภาพในการที่จะทำเรื่องการกักเก็บคาร์บอน เพื่อตอบแทนในเรื่องของประเทศชาตินะครับของทางเมียนมาที่มีส่วนสำคัญนะครับที่จะพัฒนาประเทศเมียนมาให้เจริญก้าวหน้าในส่วนของการเพาะปลูกด้านการเกษตรครับแล้วก็ตามปรัชญา3ประโยชน์ของเครือ ที่เราจะมาทำธุรกิจเราจะต้องตอบแทนให้กับประเทศชาติประชาชน แล้วก็คนในสังคมของที่เมียนมาก่อน แล้วก็จะเติบโตไปร่วมกับธุรกิจของเราครับ